ก็เรามาต่อกันนะคะ คุยกันไปถึงไหนแล้วตะกี้ <coughs> เรื่องเกาะสมุยนะคะ ก็คือก็นั่นแหละเหมือนที่ริดาบอกนะคะ ก็คือพี่ริดาก็ต่อสู้มา เห็นไหมคะ เพราะว่าแม่ไม่ส่งให้พี่ริดาเรียนนะคะ เพราะว่าแม่ไม่มีเงินนะคะ ก็ส่งให้น้องสาวเรียนจนว่าจีจบม.3ตกลงน้องสาวก็ไม่จบม.3นะคะเพราะพี่ริดาเป็นคนยากจนนะคะ พ่อกับแม่เป็นคนยากจนมาค่ะถึงพี่ริดาก็ต้องต่อสู้ชีวิตช่วยครอบครัวมาตั้งแต่อายุ3 ขวบที่จำได้นะคะ คือเลี้ยงน้อง แล้วก็10 ขวบก็เริ่มทำงานนะคะทำงาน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 7 ขวบก็จะว่าได้นะคะพอ7 ขวบนี่ช่วยแม่กรีดยางนะคะช่วยแม่กรีดยางกลางคืนแล้วถึงก่อนไปโรงเรียนก็ช่วยแม่เก็บยางก่อนนะคะ จนแม่บอกว่าไม่ต้องเก็บลูกเพราะว่ายางมันยังไม่หยดที่มันหยดไม่เซ็ตที่แม่ต้องไปเก็บเพิ่มเนี่ยค่ะคือสงสารแม่กับพ่อนะคะ ก็ต้องช่วยนะคะ ก่อนไปโรงเรียนนะคะ ดูสิคะพี่ริดา ต่อสู้ชีวิตมาขนาดไหนนะคะ ถึงกับไม่มีกับข้าวกินไม่มีข้าวกินนะคะ กินมันค่ะ กินหัวมันหัวมันถุงจากไม้หัวมันถุงบ้านเราหัวมันสำปะหลังอะค่ะ มีเยอะแยะค่ะที่เบตงนะคะ อยู่ใต้สุดสยามนะคะพี่ลิดาต้องไปเก็บหอยเก็บปูกิน แล้วก็ต้องกินมันเป็นข้าวแทนเป็นเดือนๆนะคะพี่ลิดาต่อสู้ชีวิตมาแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยตัวเอง คุณแม่ไม่ส่งให้พี่ลิดาเรียนต่อนะคะ พี่ตอนแรกพี่ลิดาอยากเป็นทหารมาก ก็ จบจากโรงเรียนตชดเสร็จแล้วก็ อาจารย์ก็ส่งมาจะให้ไปเข้ารอดอนะคะ เพื่อจะฝึกนะคะ ฝึกจะเป็นทหารพรานนะคะพี่ลิดาอยากเป็นค่ะ อยากจะช่วยชาติค่ะ ตายช่วยชาติช่างมันเถอะ เท่จะตาย โอ้ยพี่ลิดาห้าวนะคะ เป็นคนห้าวมากเมื่อก่อน แต่คุณแม่ไม่ยอมนะคะ คุณแม่พาหนีกลับบ้านค่ะ ยอมเสีย7 ไร่นะคะ จะให้เขาไปฟรีๆเลยค่ะ7,000ขายนะคะ มีที่ดิน7 ไร่อยู่ที่เบตง แม่ขายเขาไปฟรีๆเลยค่ะ7,000โคนค่ะไร่ละพันเอ้ย7,000 บาทไร่ละ1,000 บาทนะคะ เสียดายมากค่ะ จนทุกวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชีวิตของพี่ลิดาที่จะเล่าให้น้องๆฟังนะคะ ให้ทุกๆคนฟังนะคะว่าเราอย่ามาท้อแท้ชีวิตนะคะ พี่ลิดาเห็นแม่ไม่ส่งให้ พี่ลิดาไปนั่งร้องไห้3 วัน 3 คืนอยู่ที่ห้วยนะคะห้วยเป็นห้วยเล็ก ๆ เป็นห้วยน้ำนะคะ3 วัน 3 คืนไม่กลับบ้านนะคะ เพราะคุณแม่ไม่ยอมส่งให้เรียนต่อนะคะพี่ลิดาก็เลยต้องเรียนด้วยตัวเอง เรียนวิชาชีพด้วยตัวเอง และตอนนั้นไม่ได้เรียนอะไรด้วยนะคะ เรียนด้วยตัวเองเลยค่ะ เรียนกับทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ไปเรียนก็เหมือนที่บอกค่ะ ก็เกือบโดนหลอกไปขายที่มาเลเซียแล้วเนาะนั่นเพราะเป็นยังเด็กอยู่อายุ15แล้วก็ไปต่อที่เกาะสมุยแต่เกาะสมุยนี่ต้องขอบคุณพี่ซูซี่นะคะ พี่ซูซี่ที่อยู่อังกฤษตอนนี้นะคะ พี่ซูซี่เขามีแฟนเป็นเกาะสมุยตอนนั้นเขาก็เลยเขียนจดหมายให้ลิดาไปอยู่ที่นั่นนะคะ ไปทำงานไปฝึกงานอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็อยู่ที่มูลบังกะโลตอนแรกนะคะ ถ้าใครที่คนที่เกาะสมุยดูคลิปลิดาอยู่นะคะ ที่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ถ้าจำเจิดหรือว่าใจลีดาได้นะคะ ก็ขอบคุณมากคนที่เป็นบุญคุณกับลีดาทุกคนที่คอยดูแลลีดากับน้องกับพ่อกับแม่ที่ย้ายไปอยู่เกาะสมุยนะคะ เพราะว่าก็มีพี่ซักมีผู้หน้าผู้ใหญ่พิทักษ์นะคะ หน้าอองนะคะที่คอยดูแลลีดามาตลอดแล้วก็หน้าตูพี่ตูนะคะ ที่คอยดูแลลีดามาคอยปกป้องคุ้มครองลีดาที่เกาะสมุยนะคะลีดาไม่เคยลืมบุญคุณเวลาลีดาไปเกาะสมุยจะไปกราบไปไหว้ทุกครั้งนะคะลีดาไม่เคยลืมบุญคุณคนนะคะลีดาขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยดูแลมาตลอดที่ไม่เคยเกิดเรื่องอะไรกับลีดาเลยเป็นแก๊งอากีล่าที่ว่านะคะเป็นทอมด้วยนะคะแต่ว่าที่ว่านั่นแหละ ตามภาษานั่นแหละเราก็มาคุยกันเร็วๆแล้วนะผมมันตัดเดี๋ยวมันตัดเดี๋ยวมันตัดนี่มันห้องไปแล้วเนี่ยพี่ลีดาถึงบอกว่าแทนที่ไปคิดฆ่าตัวตายมาช่วยพี่ลีดาทำ YouTube ดีไหมมาสอนพี่ลีดาทำ YouTube ดีไหมคะน้องอายุ25นะคะน้องชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ไม่ขอออกชื่อก็แล้วกันนะคะ บอกว่าน้อง25นั่นก็แล้วกันนะคะ ขอดูแลขอแล YouTube พี่ลีดานะคะ ดูคุณแม่ขอให้คุณแม่เปิด YouTube พี่ลีดาให้ ของลีดาให้ลูกสาวแล่นะคะว่าลีดาผ่านอะไรมามั่งลีดาต่อสู้ชีวิตผันพือนะคะ กว่าลีดาจะมานั่งอยู่พันนี้นะคะนี่ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้เป็นล้านนะคะ ตอนนี้ยังเป็นหนี้เป็นล้านนะคะยังก็ถึงบอกว่าขอลบมาจ่ายหนี้ก่อนนะคะ ต่ออีตาย <laughs> ไม่ได้คิดว่าอยากคือไม่กลัวตายนะคะ นี่ดีใจซะด้วยซ้ำ เราจะได้หมดเวรหมดกรรมสักที่ใช่ไหมอ่ะใช่ไหม เนี่ยก็พูดกันฮาวๆนะคะพี่ลีดาเป็นคนฮาวๆพี่ลีดาเป็นคนตรงๆนะคะใครจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่พี่ลีดาไม่ชอบแอ๊บแบ๊วก็บอกแล้วไม่ชอบแอ๊บแบ๊วนะคะ ไม่ชอบพูดแอ๊บแบ๊วค่ะเดี๋ยวพี่ลีดาจะทำถ้าว่า TikTok นะคะไม่แน่เดี๋ยวพี่ลีดาจะทำ TikTok แบบแอ๊บแบ๊วแบบแอ๊บแบ๊วให้นะคะ แต่ไอ้นี่ขอทำ YouTube เรื่องชีวิตจริงแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นการทำบุญของพี่ลีดาก่อนนะคะ เพราะที่พี่ลีดาผ่านก็คือครั้งแรกที่มาเรียมาถึงนอร์เวย์ก็ 1997 นะคะ วันที่ 20 เดือน June นะคะ June นี่มันพศอะไรวะบ้านเรา <laughs> ก็โทษนะ จำไม่ได้ เดือน June ก็แล้วกันนะ June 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 ถ้าเป็นภาษานอร์เวย์ก็ juni นะคะ <laughs> เดือน June วันที่20ที่มานะคะที่มาอยู่นอร์เวย์ครั้งแรกที่สามีแต่งงานมานะคะ คือสามีคนแรกนี่เคยไปอยู่เมืองไทยกับลีดา3 ปีนะคะ ไปเลี้ยงไก่จ้างมั้งคือทำฟาร์มไก่กันแล้วถึงกับทีนี้ก็ลีดาก็ไปเปิดร้าน เล็กๆในเมืองบ้านนอกอะค่ะเปิดร้านขายส้มตำมั่งขายอาหารตามสั่งมั่งก็มีลูกค้าอีกคนหนึ่งค่ะจนป่านนี้ก็800 บาทยังไม่ได้จ่ายเลยนะคะพอลีดาให้คือใจดีอะค่ะ ก็คือให้เส้นก่อนนะคะ บางคนก็ไม่มีเงินก็ลีดาก็ให้เส้นนะคะ <laughs> จนป่านนี้แล้วนะคะจนป่านนี้จนมาอยู่นี่24 ปีแล้วลีดายังไม่ได้คืนเลยนะ <laughs> ก็ลีดาให้ทำบุญนะคะ <laughs> บางทีก็แจกค่ะ คือค่าต่างค่ายต่างแจกค่ะ ก็พูดตรงๆนะคะ ทีนี้ก็มาดูกันในไอ้ครั้งไอ้ใบประกาศอันที่สองนะคะ ที่พี่ลิดาไปเรียนมาพี่ลิดาเรียนทุกอย่างพี่ลิดาโชคดีมากที่มาถึง ตอนนั้นปี 1997 นะคะ พี่ลิดามาถึงก็ได้มันเป็นวีซ่าที่แต่งงานแล้วก็ได้ทำงานเลยนะคะ มาถึงก็ได้แล้วพอดีโชคดีมากแม่สามีเป็นพยาบาลอยู่ที่ สถานที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชรานะบ้านพักคนชรานะคะ บ้านพักคนชราสถานที่บ้านพักคนชรานะคะ ถ้าเป็นบ้านเราถ้าเป็นภาษาบ้านเราภาษาใต้ก็ถ้าลีดาพูดตรงๆก็คือเหมือนกับเทลอฟาร์มตายอะค่ะคนแก่นะคะคนที่แก่ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เป็นทุกโรคเลยนะคะ เป็นทุกโรคนะคะเป็นโรคประสาทเป็นโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนัง เป็นโรคเกี่ยวกับปอด เป็นโรคเกี่ยวกับมะเร็ง เป็นโรคเกี่ยวกับตับไตไส้พุงเป็นโรคทุกอย่างนะคะโรคทุกชนิดที่อยู่ในนั้นนะคะ ที่เขาช่วยตัวเหลือตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยไปอยู่ในบ้านพักคนชรานะคะ แล้วเราก็ไปทำงานดูแลอยู่ ไอเราก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่าคุณแม่ต้องขอบคุณคุณแม่สามีนะคะคุณแม่สามีคนเก่าก็คือทูดินชูแรมนะคะเขาเอาลิดาเข้าไปทำงานในนั้นลิดาตอนแรกก็ยังไม่ได้เป็นทำงานประจำนะคะ ก็คือไปฝึกงานก่อนนะคะ ทั้งที่เราไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้ แต่เขาเอาคนที่ว่า ถ้าเราทำงานเป็นเขาก็เอาแล้วนะคะ ตอนนั้นอะลิดาก็มาถึงก็ทำงานเลย แล้วก็เรียนภาษาไปด้วยนะคะ ตอนนั้นก็เขามีกฎหมายให้เรียนแค่800ชั่วโมงนะคะ เอ้ย850ชั่วโมงนะคะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ ก็ลิดาทั้งเรียนทั้งทำงานนะคะ ก็กลับนู่นน่ะเที่ยงคืนนู่นค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีลูกนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีลูกมา97นะคะ ก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ ก็ทำงานไป จนเขาบอกว่าถ้าอยากได้ fast หมายถึงว่า fast นี่หมายถึงว่าได้ประจำนะคะถ้าได้เป็นงานประจำแล้ว ตอนแรกเป็นตัวแทนเขาก่อนใช่ไหมคะ ก็เป็น assistant ที่ให้ดูอะค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ก็คือ assistant นี่นะคะ พี่ลิดามาอยู่ใหม่ๆพี่ลิดาก็ได้เป็นเลยนะคะ เป็น assistant นะคะ นี่นะคะ ขอปิดเลขประจำตัวหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใครเอาไปแฮกเกอร์เอาเงินล้านของพี่ลิดานะคะ ไม่มีสักล้านนะคะ <laughs> ถ้าใครเอาไปก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรแต่ช่วยเสียหนี้ให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะหนี้มีอีก1.7 ล้าน เขาบอกตรงๆนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็เป็น assistant นะคะมาครั้งแรกก็เป็นเลยนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมเป็น assistant นะคะเป็น assistant เป็น ISS เขาเรียก ISS assistant หมายถึงก็ทำได้ทุกอย่างนะคะคือดูแลผู้ป่วยผู้ชราหรือว่าเราทำในครัวก็ได้แล้วก็เราช่วยเขาพยาบาลก็ได้อะไรทุกอย่างนะคะคือมันเป็นรวมหมดนะคะคือเกี่ยวกับฟัก คล้ายๆผู้ช่วยพยาบาลนะคะก็คือแบบนั้นนะคะเราไม่ได้เป็นพยาบาลแต่เป็นผู้ช่วยเขานะคะลิดาดีใจมากนะคะที่มาถึงก็ได้ทำเลยนะคะนี่คือความภูมิใจที่ลิดามีนะคะครั้งแรกต้องขอบคุณคุณแม่สามีที่ลิดาที่ไม่เคยลืมบุญคุณของเขาเลยนะคะ จนป่านนี้ลิดาก็ยังช่วยนะคะถึงแม้ลิดาจะเลิกกับสามีคนเก่าไปแล้วก็เถอะลิดาก็ยังช่วยครอบครัวนี้อยู่เพราะว่า ถึงยังไง เขาก็มีบุญคุณกับลิดานะคะถ้าไม่ใช่เขาลิดาก็คงไม่ได้มาเรียนแบบนี้นะคะลิดาก็เลยคิดว่าลิดาต้องเรียนทุกอย่างนะคะต้องลืมลิดาลืมภาษาตัวเองไปเลยนะคะไม่ใช่ว่าลืม ลิดายังพูดใต้ได้เห็นไหมพอลิดาคิดว่าคนเรานะคะ เกิดที่ไหนอ่ะเกิดที่ไหนก็ไม่ลืมหรอกภาษาตัวเองอ่ะภาษาใต้อ่ะไม่ลืมแน่นอนใช่ไหมอ่ะ ถ้ามาเรียนรู้ภาษาเขานี่เราต้องลืมภาษาตัวเองไปก่อนถูกต้องไหมคะ เราต้องเอาภาษาเขาไว้ก่อนภาษาเขามันยากมาก ต่อยเรียนไปต่อยคุณอยู่ตั้งกี่สิบปีกับคุณอย่างแรงไม่เหมือนเขาก็เหมือนฝรั่งไปแรงภาษาไทยบ้านเราเห็นไหมเขาก็อย่างแรงไม่เหมือนเราเลยใช่ไหมอ่ะถึงต่อยเขาเรียนเก่งขนาดไหนเขาก็ยังพูดไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียก หนำเสียงออกไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมถูกไหมทุกเหมือนที่ลิดาพูดถูกไหมคะลิดาเขาพูดเร็วๆนะพอเดี๋ยวมันตัดไปลาวถึงเดี๋ยวไปต่อตอนที่ อันนี้ตอนที่ตอนอะไรแล้วอ่ะนี่เห็นไหมจำไม่ได้แล้วนี่สมองลืมมึนแล้วมึนแล้วเดี๋ยวเขาไปกินยาทั้งแม่นะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อคลิปที่ซีนะคะ เดี๋ยวลิดาจะบอกนะคะว่าลิดานี่คือห้านแหลกนะคะแต่ลิดาทำนะคะเดี๋ยวไปต่อคลิปที่ซีนะคะโอเคนะคะติดตามต่อนะคะยังไม่จบนะคะยังมีอีกหลายใบค่ะ10 ว่าใบค่ะที่ได้มานะคะคือใบประกาศทั้งหมดนะคะโอเคนะคะจบแค่นี้ก่อนคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ